เดี๋ยวมาดูผลประกอบการก่อนเนาะว่าวันนี้ได้สักเท่าไหร่ เย็นละ ก็ได้ โบน่าจะประมาณสามตัว นอกนั้นก็ไซส์ปลาเกลือ โอเคครับ พอได้